ถึงแล้วบ้านข้าวซอยนะครับ
เต้าหู้กับลูกชิ้นเอ็นจ้าไปที่ยี่สิบกว่าปีเจ้า
การันตีความอร่อย ยี่สิบ กว่าปีสามจ้อ
สามจอรสเด็ด
รสเด็ด
ล้ำขนาดเจ้าอร่อยจังหู้กาแฟอร่อยไปทิพย์
<laughs> ทำดีนะเนี่ย
โอ้
ครับ
นั่งกินกาแฟได้หลายมุม
สวัสดีจังหวัดลำปางนะครับ ก็จะพากันมาหาของอร่อยประจำพื้นถิ่นทักทายคนยังเจ้า
สวัสดีเจ้าวันนี้พามากินข้าวซอยร้านดังข้าวซอยป้าบุญแบบโบราณเลยนะไปที่เปิดในหมู่บ้านเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
เราก็ปักหมุดมานะบัดใจคนท้องถิ่นนะปักหมุดมาถึงนะคะอยู่ในซอยหมู่บ้านเล็กๆนี่เลยเนาะ
ครับ
อยู่ใต้ถุนบ้าน
เป็นซอยลับๆนะครับนะ ปักหมุดมาถึงแน่นอน
แมน ถึงเลย
ครับ
มันมดหรือยังหมูคนขายแค่
โอ้ เหมือนปิดประตูรั้วแล้วหรือเปล่า
ฮะ เออไม่ได้กินละ
<laughs> หมดแล้วครับ อ่าไม่เป็นไร
เออหมดแล้ว
ครับ
หันกับประตูหัว
<laughs>
เจ้าเบทิปข้าวซอยป้าบุญขายดีเหลือเกินนะเปิดสิบโมงถึงแค่บ่ายสองแค่สี่ชั่วโมงแต่หมดก่อนเที่ยงครึ่งก็หมดแล้วเจ้าเบทิปอดเลยวันนี้เดี๋ยวพาไปกินอีกเจ้าหนึ่งนะร้านอร่อยลับอีกร้านหนึ่งนะเจ้าขายในบ้านเหมือนกันนะไปเจ้าไปร้านต่อไปดีกว่าเสียดาย
ข้าวซอยหมดไม่เป็นไร ยังมีร้านลับอีกร้านหนึ่ง
ข้าวซอยเหมือนกัน
ครับ
ข้าวซอยในบ้านอันนี้เป็นสะพาน
สะพานพิชัยพัฒนา
ไปตาม จี พี เอส เลยเจ้าไปที่
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวต้นขามนี่หรือเปล่า
ต้นขามถาดหลุมก็ดังนะเจ้าไปที่ทำไมร้านลาบอยู่ติดติดกันเลยเนาะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยว
เนาะ
โอ้
ขวาไปยังถนนสำราญรมย์
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวถาดหลุม
แต่เราไปอีกร้านหนึ่ง
ไปเข้าซอยในบ้าน
อ๋อ
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วบ้านข้าวซอยนะครับ
เรามากินอีกร้านหนึ่งแล้วกันเนาะห่างจากร้านตะกี้ประมาณห้านาทีมาชิมรสชาติข้าวซอยลำปางกันเจ้าจะเหมือนบ้านเฮาเจียงใหม่ก่อนเนาะ
ครับ อ่ะ ถึงแล้วเนาะ
บ้านข้าวซอย
บ้านข้าวซอย
มันน่าจะหมดนะคะเพราะว่าร้านนี้เปิดสิบโมงถึงห้าโมงแต่รู้ว่าหมดเนาะมีอยู่กับเจ้า
ครับ เปิด สิบโมงถึงห้าโมงเย็น น่าจะมีอยู่นะครับ
ห้างโรงเรือขายอะไรบอก
โอ้โห
โอ้ร้านเป็นบรรยากาศของของโบราณตัวจัดเลยเปิ้ลมากินเฮาใจเปิ้ลปิ๊กไปเฮาคิดเดินหาวันเจ้า
สวัสดีครับ
ยังมีอยู่ไปนั่งนี่ดีกว่าลมเย็นๆ
อ่ะนั่งใกล้ๆกับรถถีบโบราณตรงนี้ครับ
ว้าวของโบราณเยอะเลย
ใช่
ได้บรรยากาศมาก
ข้าวซอยไก่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นเห็ดสามอย่าง เต้าหู้ปลาเห็ด
เนื้อเพิ่งหมดนะคะ
โอ้
โอ้เนื้อหมดแล้ว
เนื้อเพิ่งหมดเลย
<laughs> ครับ
ขายดีขนาด
ขายดีมากเลยต้องมาเช้าๆนะครับ
เอาข้าวซอย
แอปเยอะมาก
โอ้ทางแอปนะ เหนือแล้วก็มีของทะเลนะไปที่
อ๋อคุณลุงเจ้าของร้านเคยอยู่สมุทรปราการ
เขาเป็นคนสมุทรปราการ
เป็นหน่วยซิล
ใช่
ทหารเรือแล้วก็เก็บ
อดีตนะ
เปลือกหอย
ค่ะ
ที่ทะเลอันดามันนะครับ
เมื่อกี้ถามเขาชื่อหอยหยัง ไม่รู้จักแต่คุณลุงบอก
หอย หอยหนาม หอยหนามเนาะ
หอยน้ำอันนี้หอยสังของแท้นะ
หอยสังนะครับ
ของแท้นะเจ้า
ครับ
มาอยู่ลำปางกี่ปีแล้วเจ้า หลายปีแล้วเนาะเกษียณมาก็อยู่นี่
หลายปีแล้ว
นี่นี่หอยหอย
แล้วก็เมื่อกี้เห็นมีหอยกาบ
เราก็ลืมสังเกตนะ นอกจากของของเมืองของโบราณลำปางจะมีของสะสมแบบนี้ด้วยนะ
มีหอยกาบเนาะ ครับ
เมนูแบบธรรมดานะไปที่ปกติเราไปที่ข้าวซอยเคยเห็นเนาะใส่กุ้งนะจ้าไปที่
มาแล้วนะครับอันนี้คือข้าวซอยอะไรครับ
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ นี่
ข้าวซอยเต้าหู้
เต้าหู้กับลูกชิ้นเอ็นจ้าไปที่เจ้าสังเกต
ครับ
น้ำมันก็จะสีแบบแบบเหมือนบ้านเฮาเนาะจะ ใสๆแต่ลองมาชิมรสชาติดูนะน่าจะจัดจ้านนะคะ
ครับ ร้านนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นรวมรวมทุกอย่างมีไก่ มีลูกชิ้นอู้ มีกุ้ง
อือหือ
เกี๊ยวกุ้งเหรอ
ครับ
มีในนี้เจ้ารวมอยู่ในนี้เลยในถ้วยหนึ่งเลย
เมื่อกี้สอบถามทางร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีเจ้านี่
การันตีความอร่อยยี่สิบกว่าปีนะ
ข้าวซอยกุ้งเฮ็ดก็มี
นะครับโอ
ต้องลองต้องล้อง จัดไปเจ้าไปที่
ครับ
ชิมชิม
ลองชิมแบบไม่ปรุงดูครับ
เครื่องเคียงก็ พื้นฐานนะคะ มีหอมแดงกับ ผักกาดดองแล้วก็
ครับ
มะนาวเจ้าไปซีกๆเลยกินด้วยกันเจ้าลองมาชิมรสชาติดู
อือหือ
มาจ้ะนี่ไง
อ่ะลองชิมแบบไม่ต้องปรุงนะครับ
มีไก่ไก่เพิ่นจะมาเป็นน่องนะไปที่จะเป็นชิ้นๆแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นมีเอ็นเนื้อเอ็นหมูแล้วก็มีเนื้อตุ๋นตัวนะแต่หมดไปแล้วแสดงว่าเนื้อเด็ดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีใส่เห็ดใส่กุ้งนะมาธรรมดานะ นี่โหชิมน้ำชิมน้ำ
อ่ะลองดู โหเพลงย้อนยุคมากกันตอนนี้
อืมเผ็ด เผ็ดนัว แต่ประมาณตะบ้านเฮาเผ็ดนัวกลมกล่อม
<laughs> ครับ อืม
แต่ไม่หวาน เฮามากหวานเฮาเพิ่มน้ำตาลจบเลย
เพิ่มน้ำตาลหน่อยนึงนะครับ
แม่ น้ำตาลกับมะนาวนี่น้ำตาลไม่จะใส่อบเชยเลย เพิ่มความหอมหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อเป็นสูตรทางร้านนะครับ ไงเอ่ย
หอม
หอมใช่ไหม
เฮาชอบกินน้ำตาลเราก็ใส่น้อยนึงเพราะว่าน้ำซุปมันบอกว่าไม่หวานนะจ๊ะ
ทางร้านก็จัดร้านได้สะอาดสะอ้านนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
สะอาดมากเพราะคุณลุงเป็นทหารเก่านี่เองเนาะเพิ่นจะมีระเบียบมากนะคะนายทหารนี่นะ
ใช่ ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบหกแล้วนะครับก็ยังมาขายข้าวซอยอยู่นะครับ
มาพบรัก ที่เหนือ
สาวเหนือสาวลำปางหนา
สาวลำปางหนา
ครับ ว้าว
คนก่อนแต่เผ็ดแล้วเนอะ
อ่ะลองดูครับแบบปรุง
ต้องลองกินเลยดีกว่า
ครับกิน
อืม
อื้อหือ
อืม เส้นเล็กๆนะ เส้นข้าวซอยบางที่จะแบนๆบางๆเส้นเล็กๆแต่ละที่มันเหมือนกัน
ร้านปิดห้าโมง
อันนี้ล้วนๆนะ
ครับ
คะ
เป็นสูตรดั้งเดิมของตระกูลนะลำปาง
โอ้
อ๋อ
ต้องไม่หวานเนาะ
ครับ
ต้องรักษาคุณภาพพวกเครื่องเคียงเครื่องอะไรต่ออะไรนี่
อื ม
ต้อง
อ๋อ
ให้รักษาไว้ให้เป็นปกติเพราะว่าจะได้
อืม
ไม่สูญหาย
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
เจ้าตาเจ้ายายของแฟนนี่บอกว่า
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสทำกินก็ทำถ้ามีโอกาสทำขายก็ทำแต่รักษาไอ้พวกเครื่องอะไรต่ออะไรให้สมบูรณ์
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะอืม
ขอบคุณครับต้องรักษารสชาติรักษารักษาสูตรดั้งเดิมไว้ นะ
อืม
เนี่ยอย่างนี้
เข้มข้น ค่ะ อืมใส่อบเชย
การมดขึ้น
อืม
อ๋อ
หนูก็เริ่มว่าเพิ่มความหอม
กันมดขึ้นเหรอ อ๋ออย่างนี้กันมดขึ้น
อ
การมดขึ้นแล้วหอมืด้วย
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยสูตร
ม
แล้วหอมด้วย
คุณลุง
ให้หอมด้วย
ให้หอมด้วยกันมดขึ้นด้วยโอ
อืม
้ ไม่รู้ไม่รู้ความรู้เลยเนี่ยครับ
อร่อย ล้ำขนาดเจ้า
อะไร
อืม
เออเจ้าบุ๊
ล้ำขนาดเจ้าอร่อยจังหู้ผักใต้เนาะ
ครับ
อืม อืมคนละแบบ
คนละแบบคนละแบบครับอืม
ลองชิมดูเถอะ
อืม
ครับ
จะบะเลี่ยนนะที่นี่นะบ้านเราจะมันข้น
แล้วหวาน
หวาน ถ้าใครมากหวานก็เติมน้ำตาลเอา
คนเชียงใหม่เนี่ยเขาขึ้นมาลำปางมาไหว้พระแก้วไหว้อะไรอะไรเขาจะมาแวะทาน
อืม อื
อื
ม
ม
ขอบคุณค่ะ
ร้านปิดห้าโมงแต่ว่าเนื้อหมดแล้วแสดงว่าไม่ธรรมดาครับ
อืม เงียงหม้อแล้วเจ้า
<laughs> ก้นหม้อเนาะครับ
เงียงหม้อก้นหม้อแล้ว
ครับ
เรามาชิมเจ้าไปทิพย์
ครับ
ถึงเลยในหมู่บ้านเลย
ก็คือมาจากโซเชียลนะ
คุณลุงคะหมู่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านอะไรคะ
ที่จริงหมู่นี้หมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านวังยะเทา
วังยะเทา สะพานตรงนี้หนูตรงนู้นหนูเห็นเป็นสะพานของหมู่บ้านเหรอคะ
หลวงพ่อเกษมสร้าง
อืมแล้วก็มีหอนาฬิกา
อืม
อ่าเนี่ย
เล็กๆในหมู่บ้านเนี่ยนะ
อ่าแล้วหอนาฬิกาก่อนจะข้ามหอการจะมีหลวงพ่อเกษมองค์นั่ง
เออเป็น
ค่ะ
ใหญ่ แล้วก็มีประวัติเจ้าแม่สุชาดา
อื
เป็นเอกลักษณ์เลยนะอ่า
ม เดี๋ยวเราแวะไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับ
ยังเลยค่ะ
อ่ะกินก่อนเติมพลัง
อืม
อือหือ
ต้องมาลองเจ้า
ครับ
เห็ด สูตรดั้งเดิมณลำปาง
อ่ะของนุยังไม่หยุดยั้งบอกว่าขอชิม
สามจอรสเด็ด
สามจ้อรสเด็ด
ไม่ต้องจิ้มนะคะกินได้เลย
มีจ้อไก่กุ้งปูนะครับ
ว้า
อือหือ
มันมีน้ำจิ้ม
อ่ะน้ำจิ้ม
อ๋อนั่นไงมีที่มาละ จิ้มอะไรดีเจ้าอันนี้ดีกว่า
ได้หมด
จอ
อ่ะของนุยังไปสายกินละ
ให้จะห้อน
อืมหอมๆเลยหอมทะลุจอ
หอมไหมอืม อืม ข้าวกลาง
เด็ดใช่ไหม
อืมก็เผ็ด
อือหือ
กินอันนี้เผ็ดนิดนึง เมื่อกี้อันนี้ไม่พอดีเลย
อืม
เพราะ
<laughs> ใจะเย็นเป่าดีๆอ่ะมาถึงแล้วก็ต้องชิมนะครับ นะครับร้านดั้งเดิมนี้ต้องลองครับ
ลูกค้ามาจากหลายที่หลายทางเลยนะ ต่างประเทศก็มี
อืม
อันเนี้ยหอมกรอบอร่อย
อืม หอมกรอบอร่อยรสชาติดีอืม อยากให้ลองเนาะ แล้วก็ เครื่องของข้าวซอยน่ะสดๆใหม่ๆเลย
น้ำเป็นได้ห้องมันเหมือนบ้านเฮาเนาะ
น้ำก็เป็นเครื่องเทศสูตรเฉพาะทางร้านนะครับ
ใช่ มันเครื่องเทศบะฉุนเนาะบางๆแต่มีเอกลักษณ์
ข้าวซอยกุ้ง
สูตรดั้งเดิมโบราณเลย
อืม เครื่องสดครับ อิ่มเลยครับเท่าไหร่ครับ
มื้อนี้หมดไปรวมน้ำหวานน้ำดื่ม ร้อยแปดสิบบาท
โอ้โห
รวมของทอดข้าวซอยอีกสองถ้วยแบบรวมซีฟู้ดเห็ดนะ
ครับ
ราคา ดีมากราคา ราคาแบบมาตรฐานทั่วไปเลยเจ้าไปที่
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันเจ้าของหวานรออยู่
หอนาฬิกา
เพลินๆเนาะคุยกับคุณลุงเมื่อกี้ ประวัติของข้างล่าง
ครับไหนๆก็มาถึงแล้วก็มาแวะไหว้ศาล
เจ้าแม่สุชาดาเจ้า
เจ้าแม่สุชาดานะครับมาขอพรนะครับเดินทางปลอดภัย ศาลเจ้าแม่สุชาดาบ้านวังยาเท่า ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ อยู่ติดกับน้ำวังนะครับ
อยู่ตรงหน้า
มาซื้อดอกไม้กราบไหว้สักการะบูชานะครับ
เจ้า
แม่หูบอกว่าขาวๆอ่ะ
ประวัติ
เจ้า
ประวัติก็คือแม่เป็นคนฟังปุ่น
อ่ะ
คนฟังปุ่น
เจ้า
ติดกับวัดพระแก้วที่วัดสุชาดานั่นแม่ทำสวนบะเต้าสมัยนั้นแม่ปลูกสวนบะเต้าบ้านแม่ก็อยู่นั่น
อ่า ค่ะ
แล้วก็ เทินเนี่ยตรงนี้ก็เป็นวัดนั่นแหละวัดพระแก้วเก่าแก่ปลูกผลแตงโม
เจ้า
มีอยู่ผลหนึ่งผลที่มันสวยๆนะเพิ่นก็เอาไปถวายพระ
อ่า
เอาผลนั้นไปถวายพระแล้วนี่ แบบแล้วชาวบ้านก็หาว่าแกไม่อย่างกับพระที่จริงเป็นไอ้น่ะเป็นพระแก้วนั่นแหละ
เจ้าแม่สุชาดา
อืม
อ๋อเปิ้นปลูกแตงโมสวยมาก
เพิ่นทำสวนแตงโมเออ
เปิ้นเอาไปถวายให้พระ
อ๋อ
แต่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 แตงโมลูกนั่นอ่ะเป็นมรกต
<gasps>
โอ้
เป็นแก้วมรกต
ครับ
เจ้า
นั่นน่ะแล้วก็ที่นี่แบบก็เหมือนว่าพระอินทร์เนี่ยจะแปลงร่างมาแกะเป็นหูพระ ที่ตึงว่าเป็นแฮตอนสลุงหลวงพระแก้วน่ะพระเจ้าแก้วน่ะ
เจ้า โอ
พระแก้วดอนเต้ามันตีนี้ท่านเนี่ย
้ เจ้าแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างขึ้นก็เจ้า
ก็
หลังจากนั้นถวายเสร็จ
หลังจากนั้นถวายแม่คือคือแม่ก็โดนกล่าวหาว่าเมียอย่างกับพระ
โอ
อ๋
้
จึง
อประวัติ
แล้ว
จะนั่นไป แล้วก็แดนแดนประหารแม่อยู่ฟังเพศ
อ๋อเลยย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
แม่จะอยู่ เออแม่อยู่อยู่แถวเนี้ยมันเอาแม่แม่ลองน้ำแบบประจานน่ะ
อ๋อ
อ๋อ โอ้โหประวัตินี่คือ
เอาหลองน้ำแม่ประจานประจานแม่ก็เป็นเล่นอันนี้เป็นบ้านท่านางร้อยทางนี้
สะเทือนใจนะ
มันทานางลอย
เปิดก็ตั้ง พอพอแม่ก่อนจะโดนประหารแม่ก็เหลียวหน้าไปตีวัดนางเหลียวเนี่ยเปิดก็เลยห้องวัดนางเหลียวเนี่ย
โอ้โหเหตุการณ์สะเทือนใจอะเนี่ย
ขนลุกเลย
<laughs> สะเทือนใจนะคุณแม่เนาะ
แค่
ขอบคุณคะ
ขอบคุณคร่ับนะความรู้
ถ้ามาได้แม่อธิบายนี่เราก็บอกฮู้ความเป็นมาเพราะความเป็นมาก็จะอยู่เป็นกรอน
อ่ะแม่คือเข้าข่าวมาได้เนาะ
เป็น
ครับ
เออ
กรอนอยู่รอบๆ
เออ น่ะ
หน้าแล้งก็จะเจอดอกสีเหลืองอลามเลยนะเจ้าเบที่
โอ้
ขอบคุณ คุณคุณแม่เนาะเปิ้ลได้บอกประวัติของ เจ้าแม่สุชาดานะคะ เป็นภาษาเมืองภาษาลำปางคร่าวๆนะเจ้าก็จะประมาณว่าสมัยก่อนเจ้าแม่เปิ้ลจะอยู่บ้านฝั่งนู้นนะคะ ตรงกันข้ามกับฝั่งนี้นะเจ้า Beerทริปแล้วก็ปลูกแตงโมไว้นะคะ และแตงโมลูกนั้นสวยมากเป็นสีมรกตเลยเปิ้ลเลยเอาไปถวายที่วัดนะคะ เอาถวายที่วัดเสร็จ อ่าเริ่มมีชาวบ้านแบบเข้าใจผิดค่ะว่าเปิ้ลทำไม่ดีที่ในวัดนะคะ Beerทริปเนาะเปิ้ลก็เลยโดนแห่นะคะ แห่เนี่ยเส้นนู้นยาวมานี่เลยแล้วก็ประหารชีวิต ฝั่งใกล้ๆแถวๆที่เราไหว้เจ้าแม่นะคะ Beerทริปนะแล้วก็เปิ้ลก็อธิษฐานว่าถ้าสิ่งที่ลูกไม่ได้ทำนะ ขอตอนประหารให้เลือดของลูกพุ่งพุ่งขึ้นฟ้าเนาะ เปิ้ลก็เลย สรุปเลือดพุ่งขึ้นฟ้าเลยนะ Beerทริปนะก็คือปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ ก็เลยมาเลยเป็นประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่สุชาดาในปัจจุบันเจ้า Beerทริป
ครับ
ประมาณนี้เจ้า เราเดินทางต่อแต่ตรงนี้เย็นเนาะ
เย็นครับ
ใกล้น้ำจะเย็นๆหน่อย สวยงาม
ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สามห้า
ปิดท้ายด้วยคาเฟ่นะครับ
โอ้สวยเห็น
ประจำท้องถิ่น
ช่วงหน้าแล้งก็มีดอกคูณเหลืองๆเลยนะภาคเหนือของเราเนาะโอ้โห
ครับ
นั่นเป็นรูปภาพ
หับเผยบายแดนกระทิง
คาเฟ่ใหม่นะจ๊ะ
โอ้บริการร่มรื่นครับคาเฟ่แห่งนี้
นี่เป็น
อ่ะแวะจิบอะไรเย็นๆเนาะ
นั่งตรงไหนดีตรงต้นไม้
ป่ะ แวะคาเฟ่แห่งนี้นะครับหับเผย
โอ้ลมลื่นดีเนาะต้นไม้ใหญ่ กระทิงอะไร
นครเขลาง
ในประเทศ สัญลักษณ์คือกระทิงต้องไปถามแปลว่าอะไรเนาะ ถ่ายรูปแล้วก็ศิลปะวาด น้องกระทิงมาต้อนรับ
กระทิงกินกาแฟอร่อยพุงจะแตก
เชิญเจ้า ชมมุมสูง มีที่ล้างรถนะคะไปที่เรามีร้านกาแฟนี่จุดล้างรถโอ้สะดวกสบายเลย ได้เลยค่ะ
ไอ้ห้าสิบห้าบาทครับไอ้รบกวนสแกนจ่ายเลยครับ
อ๋อได้เลยเอาแค่
สิบชิ้นสลับกันสลับกับไอ้นี้ก็ได้
อ่าเมื่อกี้สอบถามน้องในร้านว่าทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้นะครับ
พอดีว่าน้องๆที่อยู่ในแดนเปิ้นฮ้องว่าแดนแดนราชทัณฑ์ชั่วคราว กาแฟอร่อยพี่ทิพย์
ว้าว อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเข้มข้นห้าสิบห้าบาทเองเจ้า
ครับ
เข้มข้นนัว มาพามาชม ร้านกาแฟร่มรื่นเลยได้เปิ้นทำเป็นแบบ
เป็นฐานแต่ละฐานนะครับ
แล้วก็มีแบบสะพานไม้ไปถึงต้นไม้ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งไปที่นี่
โอ้โหทำดีนะเนี่ย
ดู
ครับ
นั่งจิบกาแฟได้หลายมุมกับบรรยากาศร่มรื่นเลยนะ
อยู่ใต้ร่มไม้เย็นๆ จิบกาแฟชิลๆนะครับ
โอ้มาแบบบะฮู้เลยนะว่าที่นี่เป็น
เรือนจำชั่วคราว
เรือนจำชั่วคราวจังหวัดลำปางหนองกระทิงเจ้าไปที่
ครับ โอ้โห
เป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพเนาะ
อ่ะ ที่พักนักเลง
รถจะมีพัดลมอยู่ด้วยนะข้างในไปที่เขาดู เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาสัมผัสใกล้ๆ <laughs> มาคาเฟ่แบบไม่รู้ ข้างในเราไปที่ข้างในเหรอ มีเก้าอี้นั่งสองแถวหรือเปล่า
โอ้ นี่ไง ครับ
เข้าไปนั่งดู
ประมาณนี้เนาะ
ที่พักนักเลง
โอ้ เป็นคาเฟ่ที่ค่อนข้างน่าค้นหานะเนี่ย
คลินิกหมอไม้ ข้างในนะเรือนจำ
ครับ
เข้าไปอีกหลายกิโลนะพี่ที่ประมาณสี่โลเข้าไปข้างใน น้องหมา
โอ้
น่าหันษา
โอ้ น้องหมาน่ารักมาก
ถ้าจะเหนื่อยนะเนี่ย
<laughs> โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ กระทิงบาร์เบอร์ตัดผมชายนี่ โอ้โห
จะเป็นร้านตัดผม จริงๆเลยนะไปที่เข้ามาดู ห้าบาทเด็กห้าบาทผู้ใหญ่สี่สิบตัวนี้คนตัดอยู่ โอ้โห วงด้วยนะเข้ากับบรรยากาศเจ้า มาอุดหนุนกันนั่งๆนะ